ไปแล้วไปรอที่ทางเดินครับ
ไปไปไปก่อนแล้ว
ไปรอที่ทางเดินนะครับ
แค่สองคันนะเดี๋ยวไม่แค่สองคัน
จะออกทะลุเลยครับออกทะลุเลยครับไม่ย้อนกลับ ยางมาวิดีโอสิไปยืนแอคแค่อย่างเดียว
เอาตีโอ้ สัญญาณยิ้มน้ำบ่ค่ะ
ต้นนี้เป็นต้นตะตุ่ม ต้นตะตุ่มนะเป็นไม้ต้นยางนะครับท้องเสียเวลานั้นต้องดื่มน้ำมะพร้าวอ่อน
ต้นอะไรนะครับ
ต้นตะตุ่มครับ
ตาตุ่ม
ครับเปลือกเอามาต้มอาบรักษาคนที่เป็นโรคผิวหนังนะครับ ส่วนลำต้นเอามาเผาเอาควันลมรักษาคนที่เป็นโรคเรื้อนได้ นะครับต้นนี้ยางเป็นพิษร้ายแรง ส่วนต้นนี้ใบจะคล้ายๆกับใบกงกลางใบใหญ่เขาเรียกว่า ต้นประสักดอกแดงนะครับ ประสักดอกแดงนี่ผลของเขาจะยาวประมาณสี่นิ้วนะครับเอามากวนพระเทพทรงชอบเสวยมาก นะครับ
ครับ
ดื่มนะครับแก้หลอดลมอักเสบ เปลือกของลำต้นสมัยก่อนเราจะเอามาลอกแล้วก็เอาแช่น้ำนะครับ มัดปูนะฮะเวลาเราได้ปูเราก็เอามามัด นะครับส่วนต้นเขาเรียกว่าต้นลำเจียกนะครับ ผลเขาจะเป็นผลเรามองไกลๆเนี่ยคล้ายผลสับปะรดแต่จริงๆมันเป็นกระปุกคล้ายกระปุกจาก นะครับ
เดินผ่านเลยครับ
มองหันมันเป็นอย่างคือเป็นไม้
เขาเขาเห็นไม้กันในคลื่นเวลาคลื่นแห้ง ไม้ไผ่กันคลื่น
อันนี้เป็นปลูกไม้บ่
มันเกิดเองกับมีเลยครับปลูกกับมี เขาเรียกภูอะไรครับ
อืม อะไร โอ้ เออเออ อ่ายังไม่เลย
สุดยอดเลย หนึ่งแรงเป็นแต่อย่างเลย
อีกพอไกลเราเห็นเสากระโดงเรือแล้ว
อีกสองร้อยเมตรถึง
เสียงเคียงไก่
สวยมาก สวยงามมาก
เนี่ยนะตึ๊บเลยเนี่ย โอ้นี่เนี่ยรถลากก็มาจอดที่นี่
ตัวนี่ครับหกตัวนี่
ให้หัวหน้าอยู่หน้าซะลูกน้องอยู่หลัง
คนหน้าตาดี แจ้งข้างไปทานแล้วเป็น
นี่แหละร้านอาหารแม่ยายคือ
โอ้สุดยอด
ตัวละแปดท่านครับ
นี่ร้านนี้
ร้านนี้ร้านแม่ต่อที่เดิม
แปดแปดนี่อีก ไปกินกันขอไปเย็นเย็นเช้านะคะ
ถ่ายยังถ่ายยัง
แล้วค่ะ
โอ้ยแกน้ำใจ
โอเคนะครับ ถูกต้องนะครับน้อง
เป็นสีแห่งธรรมจะขอจดจำวันนั้นน้ำตาร่วง ชีวิตติดพวง ไม่มีโชดช่วงชอบช้ำเพราะคำคนอกสนพอโบ
ไปอยู่บ้านบ้านนั่งก็ได้
อยู่นี่หรือจะไปนู่น
ต้องไปท่าอยู่หมอคุณ
มารวม
จะอยู่ทางนี้หรือจะอยู่ทางนั้น
มาทางนี้
มาทางนี้ค่ะ
มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยบ้านเดี๋ยวขอก่อนเปล่ามา
รอนพระสุนทรวิหารแล้วจะขอพรบูชาครู เชิญทุกท่านค่ะ บริจาค
ไปไปไปตาไปตาพ่อ
เสียสีเนี่ย สีเสือ
ใจนะ
คุณครูเสร็จพูดแล้วคุณครูจะรับประทานผู้ทำงานได้เลยค่ะ
อากาศร้อน เหมือนมาก่อน ฝนก็ต้องเพชร